สวัสดีครับ วันนี้ผมมาที่ศูนย์พระรามเก้านะครับ วันนี้เข้ามาที่ศูนย์ครับ เจอรถอยู่หนึ่งคันนะครับ คันนี้ครับ อ่า สวยมากเลยนะครับ แล้วก็เจอน้องเซลลูกหมี
สวัสดีค่ะ
อีกแล้ว
ลูกหมีค่ะ Power Station พระรามเก้าค่ะ
ลูกหมีครับ คันนี้อะไรเนี่ยสวยมาก
คันนี้ CVO ค่ะ สี Legendary Orange คันนี้ราคาสามล้านสองบวกอีกสองแสนห้า
โอ้ อ่ะเป็นบท
พูดเล่น ก็รวมแล้วก็ประมาณสามล้านสี่
สามล้านสี่
จ้ะ
โอ้โห มันพิเศษยังไงนะคันนี้แต่สวยจริงๆนะ
มันพิเศษก็อย่างแรกเลยนะ เข้ามารู้สึกจะสองคันในไทย
ฮะ
เออถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นรุ่น Road Glide CVO สีนะ
มีแค่สองคันจริงเหรอ
ใช่ แต่มันมันจะมี Road Glide Street Glide แล้วมันก็จะมี Road Glide เอส ที Street Glide เอส ที
อ่า
ถ้าถ้าสีนะ ถ้าพูดถึงสี
อ่า ถ้าสีนี้ใช่ไหม
อ่าใช่
แต่คันนี้มีแค่
มีสองคันในไทย
สองคัน
แล้วก็หนึ่งในนั้นอยู่กับลูกหมีแล้ว เชิญด้านในค่ะ
หนึ่งในนั้นอยู่กับลูกหมี
นี่ไงอยู่กับลูกหมีตัวนี้แล้ว
ลูกหมีซื้อเหรอ
ยังไม่ซื้อลูกหมีจะขายอ่า
อ๋อลูกหมีจะขาย อ๋อ ถึงว่าอยู่กับลูกหมีนะ
ก็ถ้าใครสนใจนะคะ นี่ ฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี CVO ค่ะ
โอเค
ที่เกิดขึ้นใน Harley Davidson นะคะ
อ่าฮะ
ความพิเศษของ CVO เนี่ย เราต้องรู้กันอยู่แล้วมันคือรถ custom จากโรงงาน
ก็ตั้งแต่โรงงาน
มาไล่ดูตั้งแต่ข้างหน้าเลย
อ่ะ อะไรบ้างครับ
ถ้าล้อ
ล้อ เฮ้ย แม็กเป็นลวดนี่ เอ้ย
อ่า
ไม่ใช่ล้อแม็ก เป็น เป็นล้อลวด
มันเรียกว่า มันเรียกว่าใช้
มันเรียกว่าอะไร
ล้อซี่ลวดขึ้นรูปแบบ combo ขนาด สี่สิบแปด เซนที่ด้านหน้า
โอ้โห
แล้วก็ขนาด สี่สิบห้า เซนที่ด้านหลัง พร้อมติดตั้งระบบตรวจสอบแรงดันลมยาง
โอ้โห เป็นล้อ เป็นล้อซิกลวดนะครับ ปกติมันจะเป็นล้อแม็กนะ แต่ CVO คันนี้เป็นล้อลวดนะครับ
ใช่
ทั้งหน้าทั้งหลังเลยเนาะ เดี๋ยวขอดูด้านหลังหน่อย
ใช่ค่ะ
อ่ะ หลังก็ใช่เหมือนกัน อ่ะ ตรงนี้นะครับ กลมดูยากนะ โอ้โห พิเศษละ แค่ล้อก็พิเศษละ นะ เบรก Brembo ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เบรก Brembo อ่ะ มีอะไรอีกครับ
ไม่รู้ไงว่าตรงข้างหน้าเนี้ยมันเปลี่ยนสีได้ด้วยอ่ะ
อันไหนเปลี่ยนสีได้
ก็คือสีเนี่ยมันเรียกว่าสี copper copper head ก็คือเวลาเราอยู่ในแสงสว่างหรือว่าอยู่ในที่มืดอ่ะ มันจะให้สีที่ออกมาต่างกัน
อ๋อ
อ่ะ
เวลาเจอแดดสีก็จะออกอีกแบบ อยู่ในที่มืดสี่ก็จะออก
ใช มัน
ออกอีกแบบ
ใช่ มันเป็นงานกราฟิกของของการออกแบบฉลองครบรอบ
อืม อืม
ยี่สิบห้า ปี ก็คนอาจจะเถียงกันว่า เฮ้ย ตกลงมันเป็นสีแดงหรือมันเป็นสีส้ม
เออใช่เมื่อกี้ดูก็ไม่รู้สีอะไรเลย
ทีนี้มาดูตัวจริงดีกว่า อ่า มาดูตัวจริงดีกว่า ดูในรูปอาจจะสีหนึ่ง ดูตัวจริงในณเวลานั้นแสงอาจจะเป็นสีหนึ่ง
อ๋อ เรื่องสีก็พิเศษแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ตรงไหนอีก
เดี๋ยวหนูกำลังจะหาข้อมูลฟังแป๊บนึงนะ กรอง อ่ะ เครื่องเนี้ย เราดูก่อนเลย เครื่องเนี้ยมาเป็น ร้อยยี่สิบเอ็ด แล้ว
หนึ่งสองหนึ่งเนาะ
จ้ะ
Milwaukee แปดนะครับ ตรงนี้นะครับ เครื่องนะครับ
เครื่อง ร้อยยี่สิบเอ็ด แล้วค่ะ
อ่ะอ่ะคราวนี้ก็เห็นพักเท้าละ ก็มีพักเท้าแน่ๆนะ พักเท้าแต่งนะ พักเท้า
พักเท้า ท่อพี่
ท่อด้วย
อ่า
เห็นตอนนี้นะครับ นี่ท่อ ปลายท่อก็มีโลโก้นะครับ แต่สตาร์ทไม่ได้ต้องจอดในศูนย์ <laughs>
อยากสตาร์ทหรอ
เดี๋ยวเขาว่าอีกทีนะ
เครื่องเครื่องยนต์เป็น Milwaukee แปด นะคะ เป็น วี วี ที หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ธรรมดานะ
วี วี ที เหรอ
เป็น วี วี ที หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด V Twin ค่ะ
วี วี แล้วหยุด V Twin
เป็นวาล์วแปรผันไง
ก็คือพิเศษขึ้นมาอีกนะ
ใช่ก็คือ
ใช่ไหม
เอา เอา เอางี้ขออนุ ขออนุญาตอธิบายเป็นภาษาไทยก็คือเครื่องยนต์อ่ะ คือระบบส่งกำลังที่มีความจุกระบอกสูบสูงที่สุดเท่าที่เคยติดตั้งมาจากโรงงาน
คือ
ปกติเราจะต้องไปอัพไง
คือคันนี้แบบสุดๆแล้ว
อัพมาแล้ว ใช่
เต็มเต็มแม็กเลยนะ
ใช่ โดยมาพร้อมฝาสูบและแบบระบายความร้อนด้วยของเหลว วาล์วแปรผัน วี วี ที
อ่าฮะ
และระบบเดินท่อ ไอ ดี แบบใหม่ ความจุกระบอกสูบที่เพิ่มขึ้นจะทำให้กำลังและแรงบิดมากกว่าเครื่องยนต์ Milwaukee แปด หนึ่งหนึ่งเจ็ด ขณะที่ วี วี ที จะเพิ่มช่วงค่ากำลังโดยรวมและช่วยให้ประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นค่ะ ไล่ดูท่อมาเลยเนี่ยพี่
อืม
ท่อก็แตก อ่ะ
โอเคโอ้โหแค่เครื่องก็สุดแล้ว
แล้วก็ด้วยความที่เป็นคำว่า ซี วี โอ นะ
เนี่ยซี
น้ำหนักจะเบากว่ารถไกด์ธรรมดาเนี่ย
วี โอ
ถึง สิบหก กิโล น้ำหนักของรถนะ เบากว่ารถไกด์ธรรมดา สิบหก กิโล ช่วยให้การขับขี่สบายขึ้นค่ะ
เบากว่าปกติ สิบหก กิโลนะครับ ก็คือเบาขึ้นมาอีกหน่อยนะ
อ่า โช้ค ใช้โช้คหัวกลับ โชว่า
ข้างหน้าเนาะ
ใช่ค่ะ ขนาด สี่สิบเจ็ด มิล เป็นโช้คระดับพรีเมียม ระยะยุบตัวอยู่ที่
นี่ครับ
เจ็ดสิบหกจุดสอง มิลค่ะ
อืม
ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการคุมและความสบายของผู้ขับขี่ค่ะ
อ่ะ ตรงไหนต่อเอ่ย
ท่อที่พี่เห็นเมื่อกี้ที่พี่ดูอ่ะ มันเป็นท่อไอเสียกว้าง กว้าง สิบเอ็ด เซนนะคะ งานเคลือบสีระดับพรีเมียม
สิบเอ็ดเซนเหรอ
ไฮโฟ
ตรงไหน สิบเอ็ด เซน
ท่อปลายท่อความกว้างอ่ะ
ปลายท่อ ปลายท่อมันใหญ่นะ สิบเอ็ด อ๋อ เนี่ยเหรอ
จ้ะ
อ๋อ ตรงนี้เหรอ
ใช่ ระบบไอเสียแบบ High Flow ทีนี้ก็จะช่วยเครื่องยนต์มีสมรรถนะที่สูงขึ้น พร้อมให้เสียงและสไตล์ที่ดีขึ้น
อืม
อธิบายง่ายๆก็เหมือนเราในสมัยก่อนอะท่อมันอั้นอะเสียงมันก็อั้นแต่ตอนนี้มันเป็น
อืม
High Flow แล้วมัน flow ออกมากขึ้น อัตราการ flow ออกสูงขึ้น มันก็เลยทำให้เสียงอะมันมาดังขึ้น
อื
แล้วก็เมื่อกี้พี่ดูแล้วแหละเบรก Brembo
เบรก Brembo
ใช่ที่ให้มากับรถเลย
เออเห็นเห็นมีปลอกแฮนด์กับอะไร
โช้คสามารถปรับตรงนี้ได้เลยนะคะ
เอาปรับได้ด้วยเหรออ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
โช้คปรับได้
แล้วก็ฟังเสียงเขาหน่อย
ฮะเปิดได้ด้วยเหรอ
ขอดูก่อนว่าได้เปล่านะ
แต่ที่เห็นมีนี่ปลอกนี่เลยนะ
ปลอกแฮนด์อ้าวของแต่งแต่งทุกคันเนี่ยแต่งแต่งมาหมด
ปลอกแฮนด์
แล้วก็มีเครื่องเสียง Rockford Stage สองมาเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมทั้งปลอกแฮนด์เครื่องเสียงนะ
Rockford Stage สองมาเรียบร้อยแล้ว
เบาะนะครับ เมื่อกี้ก็เปิดเครื่องแล้วอ่า
เปิดแล้ว นี่ดูรายละเอียด มีสี วันนี้มาดูตัวจริงได้เลยที่นี่นะคะ
อ่ะ
ทรงพลังมากค่ะ
อ่ะโอเค
โอเค
ก็สวยนะครับคันนี้นะ ก็สนใจมาดูตัวจริงก็มาดูที่
Power Station พระรามเก้าค่ะ
มีแค่คันเดียวด้วยใช่ไหม
คันเดียวค่ะ คันเดียว
ตอนนี้มีคันเดียวนะครับ
รีบนะคะ ดูจบแล้วรีบมาเลยนะคะ
มีเจ้าของยัง
ยังค่ะ
ยังโอเค
จริงๆมีแล้วแต่ว่าเจ้าของเขาคิดคิดช้านิดนึง
ยังคิดอยู่
ยังคิดอยู่
แต่ใครคิดเร็วกว่าก็
ต้องเร็วกว่าได้ก่อนค่ะ
อ๋อโอเค <laughs> อ่าครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ